เราก็มา
แปลว่าตอนนี้เขาอยู่ที่นาหลวง
สวนยางป้านะคะ เราก็มาดูนะคะ บอกว่าไฟไหม้ป่า
ตัวมันใหญ่มากเลยนะ
หยุด ห้ามมา
คุณน่ะ
ที่เรายืนนี่สวนยางใคร
สวนยางลุง
เอาเหรอ โอ้โห
เบิดนี่เลยบ่
บ่ มันก็สิมีเขตอยู่
บ่ เรามาครั้งแรก เห็นแล้วสุดตะลึงอึ้งทึ่ง สวนยางป้าแตน
เข้ามาลึกจนถึงนู่นแล้ว เพราะว่าไม่มีใคร
เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่า ไสมันไหม้อยู่ไส
ยั้งไฟไว้ได้
ไหม้อยู่ไหน
นี่ไง มันจะมา
อันเด้ ควัน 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 พุ่น
โอ้ย ถ้ามาตอนที่ไฟ
พอพี่ลงไปพุ่นแหละ ผู้พอพี่ลงไปพุ่นล่ะ พุ่นน่ะ อยู่ตรงนั้นยังควันอยู่เลย ยังมีกลิ่นกลิ่นไฟอยู่เลย เฮ็ดอะไรจังลงไปได้
ไหน มันลงไปได้อยู่ ขนาดเดินไปน่ะ
ย่า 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 ย่า
เออ ไม่ เขาว่าอยู่
ย่า อย่าไป
เห็นทันก็ย่า ถ้าเห็นไม่ทันก็นู่นแหละ
ย่า ย่า ย่า
อันนี้คือ
มันสิตะลุยนะ
พอมาเห็นทันเขาก็เลยดับได้ แต่ก็ยังเข้ามาอยู่นะ
พุ่นเดพุ่นนะ ควันยังตวนทวนอยู่เลย พุ่นนะ ขาวจูนพูน อ๋อ นั่นเดเนี่ย ควันไฟ
เจ้าดูนี่หลักฐานนี่ที่ฟาดไฟนี่เห็นไหมนี่
นี่บ่ ฟาดไฟนี่บ่
ไม่ ก็ที่ว่าให้ดูว่าไฟอันไหน ฟาดไฟน่ะดำต้นนั้น
คนฟาดฟันปะดำสำเลอติ
เนี่ย ผมแอนเด้อ นี่นะ ผมแอดมินแอนเด้อ พระเอกเนาะ
รู้แล้วว่าใครคือพระเอก
ว้าย เราแล่นเอากล้องออกหลังแล่นอยู่ โอ้ย ไม่ได้พูด ไม่ได้พูด ไม่ได้พูด
เจ้าที่ก็ย้ายไป ตรงนี้มันไหม้แล้วทุกคน เจ้าที่ย้ายไปจุด
นี่นะคะ เป็นไหม้นั่นค่ะ นี่ คือไหม้หมดเลย ป่า ไฟไหม้ป่า
แต่ว่าฝั่งชัดเนี่ย หามือจ้อย เอาไข่มดแดงให้แล้วพี่
ถ้าคุณก็จะได้ไข่มดแดงดิ
กลับมาได้ให้อภัยแล้ว
เออเมียมันตายเมดบ่
นู่นพ่อพี
ตาเป็นตาไปแล้ว เอาพูดกันนั่น
นะคะ
เขาต้องห้าม
นี่นะคะ ฝุ่นทั้งเทิงยังควันทวนๆอยู่เลย
ไปคุณละเฮาสิไปคุณละ
อืม
ปุ๊นั่นถ้ำผาแอกอะปุ๊มองสิเห็นไหมผาขาวๆอ่ะ
ไม่น่าผาน่ะ
นั่นแหละถ้ำที่ลุงขึ้นไปน่ะ
นั่นบอก
ไอ้ปุ๊ยังไม่เคยไอ้ปุ๊มาครั้งแรกตรงนี้ใช่ไหม
เห็นไหม
แมน
ครั้งแรกเลย
ค่อยไม่เคยมา
มาครั้งแรกก็ไฟไหม้เลยปุ๊
<coughs>
เขาก็มาครั้งแรกไฟไหม้เลย
ปุ๊เห็นแล้วถึงกับอึ้ง
ไม่น่าเชื่อ
แต่พ่อก็ไม่ได้ถ่ายตอนมันลุก
ถ้าโอเคใบยางต้นยาง
ภูผาแอกนะคะโน่นข้างบน ป้าก็มาดู
มันวางตรงวางกลางก็มันคุดปุ๊ไอ้บ่ เออ ของมันบาง
สวนยางนะคะ
ปุ๊ก็มันไม่ได้หืนปลามันง่ำแล้ว ไปเสื้อคอยปุ๊มาเก่งกับปุ๊
มาสวนยางป่านะคะครั้งแรก ไฟไหม้ป่ามาดูนะคะว่าจะถึง สวนยางป้าหรือเปล่านะคะตอนนี้ก็มีแค่เพลิงควัน กลุ่มควัน อยู่เล็กน้อยนะคะก็เลยเดี๋ยวไปเอาน้ำมาดับ นะแล้วก็จะไปดูอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่ยังไม่ดับเนาะ นะคะ โหกว้างใหญ่เหมือนกันนั่นเนี่ย ครั้งแรกนะคะที่ปุ๊มา นะคะ ใครน่ะเสื้อเหลือง จำไม่ได้เลย <laughs> ทำไมเปลี่ยนเร็วจัง ใครเสื้อเหลือง <laughs> ทำไมเธอเปลี่ยนชุดเร็วจัง
มีว่าไอ้ป่านมาโทรถามว่าเขาอยู่เด้อสวนพญานิมอยู่แบบนี้ นี่เบอร์พญานิมทำไมเขาอยู่ในห้องที่บอกมันมี
อันนั้นเป็นนา <coughs> อาสริ กู้ภัยขนาดย่อมไปแล้ว <laughs> เอาน้ำไปดับตรงที่ยังเป็นควันๆอยู่นะคะ ไปแล้วนะคะพ่ออาชีนะคะ หน่วยกู้ภัยขนาดย่อม
มันมีควันอยู่นะ
ใช่ ก็รอ เดี๋ยวจะไปอีกหนึ่งจุดนะคะ ไปที่ไหนแล้วยะ <coughs> ตอนนี้ก็เป็นปิดหน้ายางแล้ว ปิดหน้ายางก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ เป็นประมาณนี้นะคะ ปุ๊ก็เพิ่งมาครั้งแรก นี่
อาชีพของเรา อาวุธเราคือกล้องนะคะ
ยิบเงยขึ้นฟ้า ถ่ายเงยขึ้นฟ้า
ตากล้องคนใหม่ของย่าอาชิ
มือกล้อง
ให้พี่ถ่ายดีกว่าย่าอีก
เออแหมมันแงนท้องประตูได้ดิ
ครบแล้ว
ครบแล้วครบแล้วบอก
ก็ยังมายังไม่หมดนะคะ
ลุงนะคะก็เอาเครื่องดื่มนะคะมาให้นะคะ มาให้ทีม ดับไฟป่า
บ่แม่นเครื่องไหน
จุด เฝ้าระวังไฟป่ากกตูม
ยกลงมาเลยเนาะ วางจุดเดียวเลย
นี่บอกเอามอไซค์แบบนี้
เอาฝากไว้ที่เดียวได้ไหม
เอาไว้จุดเดียวแล้วเจ้าเอาไปกระจาย
รถประสานด้วยจุดหนึ่ง
เอามอดไฟอยู่เอาไปมอดไฟอยู่จุดเดียว
แล้ว
มันจะมารับบ้องเดียวเลยเหรอมะ
รับทีเดียวแล้ว
เจ้าหน้าที่เพิ่นเอาเข้าไปให้ก็ได้
เราเลยไป
เราไปไม่ได้เลย
ทางเขาเนี่ยได้
ดังนั้นผมจะเข้าไปเอง
โอเคให้แอมบัตรเข้าไปก็ได้
เดี๋ยวคือลูกน้องอ่ะนะรับเห็นแม่นั่นน่ะ
น้ำจะเอาน้ำอะไรไปให้เขาบ้าง
น้ำแข็งมืออื่นเด้อไปเอาอยู่หน้าบ้านที่อุ่นเด้อ
แล้วก็จะรับไปก็ได้เถอะมันผ่านมาแล้ว
กล้อง
มีแม่นั่นคือมัน ว่าง่ายๆก็คือลูกน้องรับนั้น บ้านเราเนี่ยไปถ่ายรูปมันนั่งแบบว่า มายิ้มมาผืนนะแบบว่ารับของคือลูกน้องแบบว่า
ไม่เพิ่นเอามาให้แล้ว
นะ อันคือไฟบ้านะมา
โอเค
มาทั้งสองก็ได้คือมีเป็นเบอร์
เพื่อนเผลอรับของที
คนบ้านเราทั้งนั้นเลย
คนบ้านเรา
เข้ามาเดี๋ยว
ระวังแกมายิ้มมา
นี่ จับถือนั่นทางไหนนี่
เจ้าบอกเข้าไป
มาแม่บ้าน
ใส่ชุดนะมาสองคน
นี่เป็นจุด
มาแม่เจ้าหน้าที่เจ้าชุดมาแม่
ระวัง
ทำมาทั้งสองแหละหาดูแป๊บนึง
เออเพิ่นแต่งกายเรียบร้อยบ่
เขาบอกเขาดื่มให้จุดเฝ้าระวังภูกระโล้นเนี่ยคือเนาะแล้วก็ แค่ตัวกันยางตัวนี้
เนี่ยก็ ยกเพิ่มบ่
<laughs>
เราก็ได้ นำเนาะน้ำใจนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ มาให้ทาง หน่วย พิทักษ์ไฟป่านะครับอุทยานภูผายนนะครับ ก็ เป็นหน่วยของกกตูมนะครับ ที่ประจำอยู่ที่นี่นะภูกระโล้น แล้วก็มีห้วยประสานอีกนะที่เราเข้าไปเมื่อกี้เนาะแต่ไม่เจอเจ้าหน้าที่เนาะ ก็เดี๋ยวฝากพี่ๆเขาได้ประสานงานแล้วก็ ส่งต่อนะครับ ในส่วนที่เป็นน้ำใจพวกเราเล็กน้อยมามอบให้ นะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับ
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 เข้าคุณเลยล่ะ
หนักมากช่วงนี้ประมาณเดือน
ไฟหลายไฟหลาย
ไฟตื่นมาเศร้าเขาไปเห็นไฟมาเศร้า
ก็ได้เอามามอบนะคะ น้ำใจของลุงป้านะคะที่
น้ำดื่มเดี๋ยว
ให้
เขามาลงไว้ให้บ้านพ่อเบนก็ได้เดี๋ยวให้เขาขึ้นมาส่งให้
เดี๋ยวคุยกับน้ำของ
ได้ติดต่อประสานกัน
โอ้เขามีได้กะทิ ไม่ได้กะทิ
บ้านนี้นะเอสบ้าวะมาเยี่ยมยามตามข้าวก็ได้แบบนี้นะ ที่เอามัน
ที่เข้าไปพุ่นละหน่วยประสานพุ่นละคนว่าอยู่ฮั่นพ่อเบนว่า
มันอยู่ไกลเขาลึกข้างในนี่นะลึกสูง
ช่วงนี้นะคะก็จะเข้าหน้าร้อนนะคะ จะเข้าหน้าร้อนแล้วก็เลย ไฟป่า
ครบคลิปแล้วค่ะ
โอเคนะคะ
นี่นะเขามาถ่ายก็ได้แถวนี้นะบ้านนี้นะแม่ ไปมันนานแล้ว เจอทุกคนก็มานั่งในตรงนี้แต่ก็ถ่ายได้
<laughs>
เฮ้ยฟ้าห้องนะเมื่อกี้น่ะ เมื่อกี้นี่ฟ้าห้องได้
ส่งสัญญาณ แม่นความ
ฟ้าลืมฟ้าห้อง โอ้โห เขียวกระจีเลยไปที่บ้าน โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ